สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นักโทษในเรือนจำที่ใหญ่ที่สุดของปารากวัยก่อเหตุจลาจลจับผู้คุม สิบเอ็ด คนเป็นตัวประกัน และได้จุดไฟเผาสถานที่ในเรือนจำทาคัมบู โดยเรือนจำแห่งนี้มีประชากรอยู่อย่างหนาแน่น มีนักโทษอยู่เกือบ สี่พัน คน ที่อาศัยอยู่ในอาคารหลังคาสังกะสีที่ผุพัง โดยผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงในพื้นที่ระบุว่ากลุ่มอาชญากรเหล่านั้นมีอิทธิพลเกือบทั้งหมด โดยเหล่านักโทษที่อยู่บนกำแพงเรือนจำต่างขว้างปาสิ่งของก้อนหินใส่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ในขณะเดียวกัน ครอบครัวของนักโทษก็ได้มารวมตัวกันบริเวณด้านนอก เพื่อรอฟังความคืบหน้าของสถานการณ์ดังกล่าว ขณะที่ทางรัฐบาลและกองกำลังทหาร มีการออกคำสั่งให้ทำการตอบโต้การก่อจลาจลตามที่รัฐมนตรีมหาดไทย เอนริเก ริเอรากล่าว พร้อมทั้งยังกล่าวเสริมอีกด้วยว่าจะผลักดันให้มีการปฏิรูปเรือนจำทันที พร้อมทั้งยังกล่าวเสริมอีกด้วยว่าจะผลักดันให้มีการปฏิรูปเรือนจำทันทีที่การจลาจลดังกล่าวนี้สงบลง มีการรายงานว่าเที่ยวบินทั้งหมดที่สนามบินลูตันถูกระงับ หลังจากที่เกิดเพลิงไหม้ในที่อาคารจอดรถของอาคารผู้โดยสาร โดยมีพยานได้เล่าว่าได้ยินเสียงสัญญาณเตือนจากภัยจากรถยนต์ และเสียงคล้ายระเบิดดังออกมา จากนั้นเพลิงไฟก็ได้ลุกลามอย่างรวดเร็วบริเวณชั้นบนของที่จอดรถดังกล่าว สนามบินระบุในแถลงการณ์ว่าที่จอดรถที่ถูกไฟไหม้เป็นที่จอดรถที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ โดยการให้ลำดับความสำคัญของสนามบินได้เน้นไปที่การสนับสนุนบริการฉุกเฉินและความปลอดภัยของผู้โดยสารและพนักงานเป็นสำคัญ ดังนั้นทางสนามบินจึงได้ตัดสินใจระงับเที่ยวบินทั้งหมด และแนะนำผู้โดยสารไม่ให้เดินทางไปสนามบินในเวลานี้ เนื่องจากยังคงมีการจำกัดการเข้าถึงอย่างเข้มงวด โรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี ทนายความด้านสิ่งแวดล้อม หลานชายของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐในวัย หกสิบเก้า ปี ได้ขึ้นประกาศไม่ประสงค์จะลงสมัครรับเลือกตั้งตำแหน่งประธานาธิบดีในฐานะตัวแทนจากพรรครีพับลิกันอีกแล้ว เนื่องจากเขานั้นจะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแบบไร้สังกัดพรรค นักวิเคราะห์จากหลายฝ่ายต่างให้ความเห็นว่าการที่เคนเนดีลงสมัครแบบอิสระจะเป็นอันตรายต่อพรรครีพับลิกันและพรรคเดโมแครต เนื่องจากทางเดโมแครตก็กลัวว่าจะชิงคะแนนเสียงจากประธานาธิบดีไบเดนไป ทางฝั่งของพรรครีพับลิกันก็กลัวว่าจะแย่งคะแนนจากทรัมป์ เนื่องจากก่อนหน้านี้ได้มีผลสำรวจออกมาว่าเขาได้รับความนิยมในหมู่พรรครีพับลิกัน นอกจากนี้เขานั้นยังมีประวัติศาสตร์อันยาวนานในการต่อต้านการฉีดวัคซีน และการพยายามที่จะรุกล้ำการสนับสนุนของไบเดน รวมถึงความเชื่อมโยงกับนักการเมืองฝ่ายขวาจัด เคนเนดีจะต้องพยายามปฏิบัติตามข้อกำหนดที่จำเป็นใน ห้าสิบ รัฐด้วยตัวเอง จึงจะสามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้ในสหรัฐอเมริกา